อ่ะนะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างส่งพี่แพทเข้ารอบที่สี่คน
ก็ หนูดีใจมากพี่แพทคือสามสามไม่ใช่เจอนะอายุ
ไปนะ
ก็ยังดีที่มันลดไว้ตั้งห้าปี
เอา
เอาจริงๆเราสี่สิบแล้วเหรอ แรงมากแม่ไม่จริงเพราะเรามีเลลานีพัทบอกเอาไว้
เริ่มเลย
อย่าไปแล้วหรอเอาเอาเอาเขาเรื่องก่อนเขา
คือตอนแรกอ่ะ
ไม่คือต้องหาเงินกันไงเราสองคนน่ะ
งงมาก งงตรงที่ว่าเขาว่าเดินมาบอกที่บ้าน
อ่า
ว่าเขาจะประกวด
อ่า
เออ
เรื่องอันนี้พูดเลยว่าบอกแล้วเราก็บอกว่าน้ำเอาจริงนะคือยังพูดนะว่าคุณย่าคุณย่าเขาชอบอันนี้ตรงเนี้ยมากแล้วเขาอ่ะจริงๆอ่ะเขาอยากให้เราอ่ะ
ประกวด
ได้มีโอกาสแต่มันไม่ทันซะแล้วไง
อ่า อ่า
หรือเราจะมาลงปีหน้าเลยแม่
มันต้องเป็นมันไม่ได้มีลูกเป็นอะไรมัน
มันต้องไม่ไหว เออ
แปดแล้ว
เปลี่ยนกฎเลยไหม
คุณน้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ำเสร็จเราก็เลยบอกว่าน้ำเต็มที่นะอย่าไปอย่าไปติดตลกบนเวที
อ่า
เออต้องแยกเลยลูกเวทีตลกกับเวทีนางงาม
อ่า
ไม่น่าทัน
คือ
ไม่ได้หรอ
ได้ดูไหมได้
ไม่ไม่กินตลกไปแล้ว
มีคนรายงานแล้วว่าตลกเวอร์
ก็สวยมักนกตลกมักได้ได้ก็ได้เลย
อ่า ทำไมนะถึงอยาก
นะ เดินหน้าลูก
ทำไมนะถึงอยากลอง
หนูอยากเป็นนางงามแล้วหนูเพิ่งรู้ว่าพ่อหนูชอบพอพ่อหนูมาแชร์วันละสิบกว่าโพสต์หนูก็ถามพ่อเฟซบุ๊กเป็นไรพ่อบอกขอเปล่าพ่อแชร์พ่อชอบ
อ่า อ่า
ก็เพิ่งรู้วันนี้ว่าว่าพี่เต้ยเขาชอบนางงาม
จริงๆบ้า
แล้วคือตั้งแต่เด็กยันโตคือไม่ได้ไม่ได้มีความเป็นผู้หญิงอะจะบอกยังไงดี
เออ
คือขี่มอไซค์ขี่บิ๊กไบค์ขี่จักรยานแบบ
มันห้าวอ่ะเนาะตอนเด็ก
มันห้าวหาญไงที่อยู่ดีอยู่แบบมาทำอย่างเงี้ยพ่อก็ตกใจไง พี่แพทตกใจกว่าเพราะว่ามันเอเรแกนเกิด พี่แพทบอกเดินงานวัดบ้างก็ได้
ไม่ได้ล่าสุดบอกนะไปไปเดินงานวัดกันไหม
เออลองก่อนอะไรอย่างเงี้ยหรอ
อ๋อคนเยอะ นี่ยังไม่ได้ตำแหน่งติดแกรมแล้วเหรอ
ซึ่งนางเลือกนางเลือกเวทีใหญ่เลย
อ๋อ
ใช่อันนี้คือแบบ ยังคุยยังคุยกันว่านี่คือเรื่องจริงหรือจ้อจี้จนมาวันนี้บอกเอานี่เรื่องจริง
มันจริงแล้ว
จนมาวันนี้วันที่ต้องโอนของให้น้อง
ทำไมมีเดิมพัน
เรื่องจริงปะเรื่องจริงผ่านจอ
เออ
เมื่อกี้คือนะพี่กดโอนให้
อ๋อ
กดแล้วนะคะกดแล้วนะคะ
กดตะกร้าเหรอ
ตัวตะกร้าเมื่อกี้
เมื่อกี้คือนะพี่กดตะกร้าช่วยกัน
บอกว่ากดตะกร้า
เออ
เออ
ดีใจอ่ะ
เป็นยังไงบ้างว่าวันนี้เขาเข้ารอบแล้ว
โอ้แต่ว่า คือคือแพทไม่ได้กดดันน้องอะไรคือแพทไม่ได้มีความรู้ใช่ไหมคะ แล้วแพทเห็นเขาเตรียมตัวแพทบอกโหงั้นแทบจะไม่ต้องให้คำปรึกษาอะไรแล้วอ่ะคือเขาไปเรียนเดินแล้วเขาก็กลับมา สิ่งหนึ่งที่แบบเปลี่ยนเลยคือบุคลิกภาพ
อืม
รู้สึกโห เธอน่าไปเรียนนานแล้วอ่ะ
ได้ดูดี
เธอน่าไปเรียนนานแล้วบุคลิกเธอดีมากแล้วก็
อ่า
ปกติเขาอยู่บ้านเขาจะเลอตลอด
โอ้
โอ๊ยแพทอย่าบอกคนอื่นดิ
เขาจะเลอตลอดเลอตลอดเลอจนแบบเจ้าเลสอ่ะบอกว่าแม่บ้านเรามีกบเหรอ แต่อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากคือพอเขาไปเรียนอ่ะ
เออ
เขาไม่มีอาการนั้นเลยอ่ะ
เอ
หายไปเลยเหรอ
จริงๆเลยบอกว่าน่าจะไปเรียนนานแล้ว
เป็นคนใหม่
แต่แต่นะเขาเคยบอกนะว่าก่อนก่อนที่เขาจะเดินได้แบบขนาดเนี้ยเขาบอกว่าหลานนะเป็นคนสอนเขาก่อนนะ
เออ เลนเดินเลน
จริงเลสสอง เราเลสตกต้องสูดต้องพาไปขึ้นชิงช้า เพราะหลานงอน
เลสสอนยังไง
เลสสอนเดินเลยบอกว่าให้เดินสับๆแบบนี้
อ่า
แล้วเมื่อกี้หลานก็ถามน้านี่ผ้าอะไรเซ็ตหน้าเหรอไม่ใช่เลยมันเอาไว้สะบัด
อ่า
น้ำหยุดสิ
คือ ค่าเดินเมื่อกี้คือได้มาจากเลสเลยเหรอ
อยู่แล้ว ก็ไม่รู้ใครผสมกันมั่วหมดเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวก็กลับไปย้อนดูรีรันคลิปแล้ว
เฮ้ย
พอพูดอะไรก็จำไม่ได้เหมือนกันเมื่อกี้
อ่า
คือคือแสดงว่าเอาเอาหลานไว้ในหัวเลยว่าแบบทุกก้าวที่จะเดิน
ไม่
ว่า
ทุกก้าวที่จะเดินต้องมีสติ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตกส้นสูง
แต่เดินดีอะแต่เดินดี
อ่าชื่นชมน้องหน่อยว่าเป็นยังไง
คือทางบ้านเลยค่ะวันนี้เป็นตัวแทนของทางบ้านที่แบบ ดีใจคือจริงๆอะอย่างอย่างที่บอกถ้าคุณย่ายังอยู่นะโอ้โหแบบ แกต้องติด
หรือเราจะเรียกคุณย่ามาเลย
ฮะ
ได้ไหม ไม่จริงๆเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ค่ะ
คือตอนที่แกตอนที่แพทเด็กๆอ่ะแพทก็ไปงานวัดเนอะเป็นแบบว่า
เออ
นางนพมาศอะไรอย่างเงี้ยตามงานวัดอ่ะ
อ่า อ่า
แต่ว่าไม่ไม่ทัน
ไม่ไม่ทันยุคนี้ไม่ทันเวใหญ่เออ
มิสแกไม่ทัน ไม่ทันนี้ก็เลยต้องนี่แหละ
ไม่เป็นไรเราเป็นมิสแกรนด์มัมไปก่อนนะแม่
เอา
กูท็อปแบบเป็นการมา
อันไหนให้โอวาทเอ่อรุ่นน้องที่กำลังจะเข้าประกวด
สติค่ะอันนี้คือพูดกับน้ำตลอดว่าต้องมีสติอย่างหนูว่ามีครบทุกอย่างแล้วอ่ะ อย่างเดียวที่หนูขาด
ไม่หนูยังไม่มีแฟนนะแม่
เอา
อ่ะอันนั้นอันนั้นด้วย
จะโอวาทจะโอวาท
เออแต่หมายถึงว่าอย่างเดียวที่หนูขาดเลยคือสติ
อ๋อ
ก็ขอให้มีสติ
อ่า
พี่พี่
เยอะๆ
แล้วฝึก
แพทเป็นเป็นห่วงไหมเขาเหมือนแบบตั้งแต่เขาประกาศลงครูพอเวลามีคลิปไปก็โดนบูลลี่บ้าง
ด่า
แต่แพทบอกเขาแล้ว ว่ารู้ใช่ไหมว่า
เออต้องเจอ
ต้องเจออะไร
มันต้องเจออะไร เพราะปกติอะขนาดไม่ลงประกวดอะ
ก็โดนอยู่แล้ว
ยังทำเลย เพราะฉะนั้นอะมันอยู่ในจุดที่แบบแสงที่เข้ามาเยอะมากเท่าไหร่อะพอคนเห็นเราเยอะมากขึ้นอยู่ในแสงอะมันก็จะมีอะไรที่แบบมากระทบเราเยอะแยะมากมายถึงได้บอกว่าสติแล้วแล้วโดยปกติอะเขาจะเป็นคนแบบมือไวปากไว
เออ ค่ะ
เอาเอาถูกไหมเรารู้กันอยู่แล้ววัยรุ่นไหนยี่สิบ่สี่เราก็บอกว่า
เออ ใช
มันจะไวแบบนั้นไม่ได้
อ่า
เพราะว่าหนูจะมานั่งทุกคอมเมนต์มันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
แล้ว แล้วหวั่นเรื่องแบบนอกจากคำบูลลี่แล้วคือพี่เป็นดารารู้จัก
เออ
เจ้าของอ่าอันนี้อันนู้นนี่นั่นต่างๆเรา
ไม่ไม่เกี่ยวเลยค่ะก็คือแพทไม่ได้เข้ามาเลยไม่ไม่ได้ดันไม่มีการคุยไม่มีหลังบ้านอะไรเลยคือเขาดูแลตัวเขาเองวันนี้ที่มาก็
ดันไม่ได้ดัน
อ๋ออ๋อวันนี้เหรออ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแค่นั้นเลยใช่
อ่า เออ
ไม่มีไม่มีไม่ไม่ไม่เกี่ยวแพทว่า
แต่มันเลี่ยงไม่ได้เนาะแพทที่แบบคนจะมอง
อยู่แล้ว แพทเข้าใจ
อืม
อะไรนะครับเราอยากจะบอกอะไรบ้างว่าวันนี้เราเข้ารอบได้พร้อมแล้วด้วยตัวเรา
ต้องถามจริงจัง
อันนี้คำถามจริงจังหนูต้องตอบจริงจังปะ
จริง
จริงจัง
อ๋อ
หนูไม่ช่วยจริงหนูไม่มีสตินะ
ถ้าช็อตใหม่ฝึกก่อนเลย
เออ
อยากจะแต่แล้วก็เราเราเราบอกน้องว่าอะไรรู้ป่ะ ตอบยังไงก็ได้อย่าให้ทัวร์ลงพี่ก็พอ
นี่คือคำถามรอบห้าคนสุดท้าย
อ่าา
ว่า
อ่ะ
พร้อมสู้ศึกไหมหลังจากนี้ต้องเดินแล้วนะ
ทำบูลลี่ต่างๆ
ต้องสู้แล้วนะ
ก็ถ้าหนูเดินมันช้าหนูก็วิ่งค่ะ
ชาวเน็ตยังไงจะ ตั้งรับกับชาวเน็ตยังไงตั้งรับกับชาวเน็ตยังไง
ก็ตั้งรับแบบที่ทำว่าให้พี่ให้พี่กระเทยสาบไป
โอ้
ก็อยากรู้ว่าพี่กระเทยมีกี่คนในประเทศเพราะตอนนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ด่าไปแล้ว
อ่า
แต่ไม่เป็นไรหนูขอโอนให้พี่กระเทยยังเหลืออีกเจ็ดร้อยคน ยังเหลือยังเหลืออีกเจ็ดร้อยคนที่ยังไม่ได้โอนฉะนั้นพี่กระเทยอวยหนูก่อน
เงินแก้ปัญหา
อ่า ไวจริงโอนจริงเนาะ
โอนแน่
เอออวยจริงโอนจริง
เออ
พี่แพ้ช่วยหนูหาเงินด้วย
แล้วถ้า แล้ว
เก่งไหม
ช่วยหนูหาเงินด้วย
เก่งไหม
แล้วถ้าไม่โอนอ่ะ
แก้ปัญหาได้ดีนะ
ซึ่งมันเป็นวิธีคนละแบบ
ไม่นะพี่ก็ช่วยนะพี่เขาลงด้วย
ดี
เออ
แต่พีด้วยเหรอโชว์ด้วยเห
ใช่
ช่วยโอนด้วย
รอ
ช่วยโอนด้วย
อ๋อแต่พีใช้เงินแก้ปัญหาเหรอ แต่พีด้วยเหรอ
ร่วมขบวนการ
เออเอาอวยพรกันหน่อย
เออพี่แม่แพทง่วงแล้วไม่ไหวแล้ว
แม่ง่วงแล้วเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าอย่าไปยิงปืนเดี๋ยวนี้คือชอบมาก
ไม่วันนี้ไม่
เข้าสวนสนุกเล่นฮาร์เบอร์แลนด์กับหลาน
อ่า
เปล่าวันนี้ไม่ได้ไปเลเซอร์เกมวันนี้ไปเล่นโรลเลอร์เบลดกับลูก
อ่า
อ่าหนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิม
อ่ะ
แต่อย่างเงี้ยแหละพี่แพท
อวยพรกันอวยพรกัน
เอาไปพอไปพอ
เต็มที่พี่รู้ว่าน้ำทำได้เห็นน้ำติดตลกอย่างเงี้ยแต่เวลาจริงจังพี่ว่าน้ำทำได้อยู่แล้วแล้วก็อย่าง
ค่ะ
หนูก็ติดตลกเหมือนกัน
ที่บอก อย่าง อย่างที่บอกมีสติ
โอเค
อ่าเอาแต่หวังมงนะหวังมง
ยังหวัง
ที่บ้านหนูให้อยู่แล้วโมง
เออ
เอา
ตอนนี้หนูมีสิบเจ็ดถ้ารวมพี่แพทคือสิบแปด
มาเอามาเอาตรงนี้
เฮ้ย
ไม่เอามงสระบุรีเนี่ยหวังไหม
คือถ้าได้ก็ดีถ้าได้ก็คือมันเกี่ยวกับศักยภาพของหนูเพราะหนูก็เรียนมาหมดแล้วทุกอย่างอะไรที่ไม่เคยทำก็ทำจากที่เลอทุกรอบก็
จับ เอ อ ค่ะ เออ
ก็เลิกเลอแล้วเออ
ค่ะ เจอเลยนะพร้อมปล่อยของ
ตอนนี้ก็เลอทักอย่างเดียวไปเรียนกับพี่ลูกหมีมาค่ะเรียนเดินปรับ
เลิกทัก
ทัศนคติปรับบุคลิก
อ่าพร้อมปล่อยของเราพร้อมปล่อยของ
แล้วเดี๋ยวจะไปเดินงานวัดกับพี่แพทเพราะไม่ติดแกรมละ
โอเคขอบคุณค่
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ะ มอบอะไรไหมมอบอะไรไหม
ไม่มอบเลยถือไปเองเลย
เอาถือไปเองด้วย
โอ๊ย